ราชวงศ์บรูไน มาเรียม อับดุล อาซิซ อดีตพระมเหสี เป็งงีรัน อิสตรี อัจยะ มาเรียม มาเรียม อับดุล อาซิซ หรือพระอิสริยยศเดิมว่า พระมเหสี เป็งงีรัน อิสตรี อัจยะมาเรียม อดีตพนักงานต้อนรับสายการบินรอยัลบรูไนแอร์ไลน์ อดีตพระมเหสีในสุลต่านฮัสซานัล บลกียะฮ์ หลังจากการหย่าทำให้เธอต้องถูกถอดจากอิสริยยศและเครื่องอิสริยาภรณ์ทั้งหมด เธอเป็นชาวบรูไนที่มีเชื้อสายบรูไนครึ่งหนึ่ง มีเชื้อสายญี่ปุ่นและอังกฤษอย่างละ1 ใน 4จากทางบิดา มีชื่อแรกเกิดว่ามาเรียมเบล บิดาชื่อฮัจยีอาวัง อับดุลอาซิซ หรือเจมเบล ส่วนมารดาชื่อเจ้าหญิงราซิดา ก่อนการอภิเษกสมรส เธอเคยทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินมาก่อน จนได้พบกับองค์สุลต่าน ซึ่งได้ตกหลุมรักเธอ เนื่องจากหลงใหลในรูปลักษณ์อันแปลกใหม่ของเธอ เธอและสุลต่านได้อภิเษกสมรสกันในช่วงปีพ.ศ. 2525 ทั้งสองมีพระโอรสธิดาด้วยกัน4พระองค์ได้แก่ เจ้าชายอับดุลอาซิม เจ้าหญิงเซมะ เจ้าหญิงฟัสซินละ และเจ้าชายอับดุลมาตีน แต่ในปีพ.ศ. 2546 สุลต่านได้หย่ากับเธอ ทั้งยังถอดพระอิสริยยศและเครื่องอิสริยาภรณ์ออกทั้งหมด หลังจากการหย่าแม้เธอจะมีทรัพย์สินติดตัวอยู่จำนวนมาก แต่เธอกลับไร้ความสุข และเธอพยายามปรับตัวให้เข้ากับชีวิตอิสระอีกครั้ง จัสติน อันเดอร์ฮิล ผู้พิพากษาคนก่อนได้กล่าวถึงนางว่า ภาพที่ปรากฏออกมาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ใจกว้างและวางใจ กลับถูกแทนที่ด้วยความเหงาและกระหายมิตรภาพ ปัจจุบันเธอใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร มีบุตรบุญธรรมชื่อ อาฟิฟะ อับดุลละห์ ปัจจุบันเธอมีอายุได้ 68 ปี